สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกแพรเซี่ยงไฮ้บานที่บ้านเราค่ะ นี่แพรเซี่ยงไฮ้ปลูกกลางแจ้งแดดจัดๆแบบนี้นะคะ น้องชอบมากๆเลย ตอนนี้ที่บ้านเราตัดแพรเซี่ยงไฮ้ได้ 45 สีนะคะ ค่าสี 150 กิ่งราคา 390 บาทรวมค่าส่งค่ะ ปลูกได้เป็นแปลงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกไม้สีสวยๆเราสะสมไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ จะปลูกดอกไม้สีสวยๆเหมือนกันแบบนี้นะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยค่ะ รับแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลย ไม่ว่าจะจังหวัดอะไรก็ส่งนะคะ ขอให้เพื่อนๆเตรียมพื้นที่ที่มีแดดจัดๆตั้งแต่ตอนเช้าเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ย คือเราปลูกกลางแจ้งเลย เช้ามามีแดดเลย บ่ายมาก็มีแดดอยู่ดี เพราะมันเป็นกลางแจ้งนะคะ ปลูกได้ค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้โทรกันเข้ามาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ 081-400-7137 ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้yungลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ